สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงมัสมั่นนะคะ จะสิเฮ็ดแบบรวบรัดนะคะพี่น้อง บ่เป็นทางการปานใด เพราะว่าเคยเฮ็ดคลิปไว้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เยาก็จะผัดน้ำพริกแกงมัสมั่นกับหัวกะทิค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ จนหอมค่ะ เยาสิบ่เฮ็ดให้มันแตกมันปานใดนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่สามสี่ชิ้นนะคะพี่น้องนะคะ ประมาณนี้ละ 5 ชิ้นค่ะ <laughs> พี่น้องสิว่านับเลขบ่ถืกบ่ค่ะ หลังจากนั้นรวนไก่ให้สุกค่ะ ค่อยเติมกะทิส่วนที่เหลือค่ะ พี่น้อง เยาขออนุญาตขยับขากล้อง วิธีทำมัสมั่นนะคะ กับแกงกะหรี่จะแตกต่างกันอย่างหนึ่งค่ะ แกงกะหรี่ของเยาค่ะ จะไม่ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะพี่น้อง มัสมั่นเยาจะใส่ทั้งกะทิทั้งน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเพื่อให้มีความเปรี้ยวหวานนะคะ แต่เยาจะไม่ใส่ถั่วลิสงด้วยค่ะพี่น้อง บางคนเขาจะใส่ถั่วลงไปเพิ่มความหอม ถั่วต้องคั่วก่อนนะคะ ค่อยสิหอม แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบอกว่ากินแล้วเพิ่นท้องขึ้นท้องอืดค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ใส่ถั่วนะคะ ส่วนมากก็จะใส่มันฝรั่งกับหอมหัวใหญ่นะคะ แต่จะใส่หลังจากที่เราเคี่ยวไก่เริ่มเปื่อยนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไป นี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกค่ะ เพื่อเคี่ยวไก่ให้นุ่มค่ะ น้ำพริกมัสมั่นเยาก็ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยค่ะพี่น้อง เยาเฮ็ดเองบ่เป็นค่ะนะคะ พวกประเภทน้ำพริกเยาก็เลยเฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา เฮ็ดแบบง่ายๆ บ้านๆ ที่พี่น้องสามารถเฮ็ดกินได้ค่ะ บ่มีเครื่องเทศใบกะวานอีหยังบ่มีค่ะพี่น้องนะคะ เอาแบบง่ายๆ เลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป นี่ค่ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าไก่สินุ่มนะคะพี่น้อง แล้วค่อยจะพามาใส่มันฝรั่งกับหอมหัวใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ รสชาติของมัสมั่นไก่เยาเลยค่ะ จะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เปรี้ยวก็จะเปรี้ยวน้ำมะขามเปียกนี่เด้อค่ะพี่น้อง เยาคั้นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้เยาเฮ็ดแบบว่าบ่ได้จัดเป็นถาดเป็นทางการให้เบิ่งนะคะ เยาอยากเป็นแบบว่าเป็นแบบบ้านๆ ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ แบบบ้านเฮานะคะ บ่ต้องแบบพิธีรีตองอีหยังปานใดนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไก่ไปอีกสักประมาณ 30 ถึง 40 นาทีค่ะ เดี๋ยวจะพามาใส่มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเสร็จแล้วก็จะตามด้วยหอมใหญ่นะคะ พี่น้อง ใส่พร้อมกันบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่ามันฝรั่งกับหอมใหญ่มันสุกบ่คือกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่พร้อมกันไปหอมใหญ่เละ แต่มันฝรั่งบ่ทันได้สุกจังซี้นะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ ก่อนจ้า ค่ะพี่น้อง หลังจากเคี่ยวไก่มาได้ประมาณ 40 นาทีค่ะ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำลงหน่อยหนึ่งค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ บ่ทันได้ใส่หอมใหญ่ด้วยค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำมะขามเปียก มะขามเปียกเยามื้อนี้เปรี้ยวแฮงเลยค่ะพี่น้อง เยาจะใส่ไม่เยอะค่ะ ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะอ่ะ ง่ายๆ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไป จะออกหวานเปรี้ยวเค็มด้วยค่ะ นี่ค่ะ ชอบแบบไหนใส่ตามใจเราเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำตาลทรายอีกช้อนหนึ่ง เป็นช้อนเล็กเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าไก่กับมันฝรั่งเฮาสิสุกดีนะคะ พี่น้อง เราค่อยปิดท้ายด้วยหอมใหญ่ค่ะ ตักเสิร์ฟร้อนๆ ค่ะพี่น้องนะคะ แกงมัสมั่นของเราค่ะ แกงมัสมั่นของเราจะไม่มีน้ำอาจาดด้วยค่ะ ถ้ามีน้ำอาจาดนั่นก็คือแกงกะหรี่ไก่นะคะ อันนี้มันจะมีความเปรี้ยว ความเค็ม ความหวานในตัวละค่ะพี่น้อง แกงหอมหวนๆ ขึ้นมาค่ะ กินกับข้าวสวยนะคะ พี่น้องนะคะ ที่สำคัญสูตรของเยาสูตรนี้ค่ะ ไม่มีถั่วลิสงคั่วด้วยค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็ใส่ลงไปนำค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่ว่าเจ้านายเพิ่นบ่กิน เพราะว่าเพิ่นบอกว่ากินแล้วท้องอืดท้องเฟ้อ ก็เลยงดใส่ถั่วค่ะ ก็เลยทำแบบง่ายๆ บ้านๆ ก็คือใส่กะทิ ใส่พริกแกงมัสมั่น น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสแค่นั้นละค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนได้ที่แล้วเรียบร้อย ปิดท้ายด้วยหอมใหญ่เนาะค่ะ หอมใหญ่ ส่วนหอมใหญ่เยาสิบ่ได้ยกให้เบิ่ง บ่ได้ใส่ให้เบิ่ง เพราะว่าบ่มีหยังเลยค่ะ เคี่ยวให้ไก่กับมันฝรั่งเฮาเปื่อย แล้วก็เอาหอมใหญ่ใส่ลงไป แล้วก็ตักเสิร์ฟร้อนๆ นะคะ พี่น้อง มาเบิ่งกันตอนที่เคี่ยวแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงมัสมั่นไก่ค่ะ สูตรง่ายๆ แต่อร่อยของเยาเลยค่ะพี่น้องนะคะ ทุกอย่างค่ะสำเร็จรูป กะทิสำเร็จรูปค่ะ พริกแกงสำเร็จรูปค่ะพี่น้อง หอมของเขาเจ้าอยู่ค่ะ พริกแกงนะคะ เยาก็จะผัดพริกแกงกับกะทิก่อนค่ะ หลังจากใส่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำกะทิที่เหลือค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปอีก 30 ถึง 40 นาทีนะคะ พี่น้อง ค่อยใส่มันฝรั่งค่ะ เพราะว่าเยาไม่อยากให้มันฝรั่งมันเปื่อยเกินไปค่ะ หลังจากเคี่ยวไปประมาณสัก 10 นาทีถึง 15 นาทีค่ะ พี่น้องนะคะ เยาถึงใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่ออีกสัก 10 นาทีค่ะ พี่น้อง บอกง่ายๆ ก็ 1 ชั่วโมงแล้วค่ะ ทั้งเบิดนะคะ พี่น้องนะคะ แต่แบ่งเฮ็ดนะคะ มันแบบว่าเวทีเฮ็ดกับข้าวค่ะ พี่น้อง เฮาบ่สามารถที่ใส่ทีเดียวปุ๊บ แล้วก็เคี่ยวไปได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันแข็งบ่เท่ากัน อย่างมันฝรั่งเฮาเคี่ยวพร้อมไก่ก็บ่ได้นะคะ กว่าไก่จะเปื่อยมันฝรั่งเฮาก็จะเละ ส่วนมันฝรั่งกับหอมใหญ่เฮาจะเคี่ยวพร้อมกันอีกก็บ่ได้ค่ะ กว่ามันฝรั่งเฮาจะสุก หอมใหญ่เฮาก็เละนะคะ เราก็เลยต้องทำเป็นขั้นตอนไปนะคะ พี่น้อง เฮาต้องแบบว่าเอาใจใส่ในนิดนึงนะคะ รสชาติของเยาจะออกเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ แซ่บค่ะ หอมเครื่องมัสมั่นมากๆ เลยนะคะ พี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ชอบอาหารไทยๆ แบบนี้ค่ะ แนะนำเลยค่ะ ส่วนน้ำมันเนี่ยค่ะ บัดสิกินแท้ๆ ก็ให้ช้อนออกเลยค่ะ พี่น้อง เยาบ่ได้กินจังซี่เลยนะคะ อันนี้เอาโรยหน้าให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ ตักออกให้มันเป็นน้ำใสๆ ขาวๆ น่ากินนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้อง เยาบ่ได้เฮ็ดเต็มที่ บ่ได้เอาวางใส่ถาดให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ก็อธิบายเป็นทีละชิ้นเนาะค่ะ เพราะว่าเยาเคยเฮ็ดหลายคลิปแล้ว เยาก็เลยเอาแบบรวบรัดเพื่อที่ให้เพื่อนๆ ที่ดูทีหลังจะได้บ่ต้องบ่เบื่อนะคะ พี่น้อง เอาง่ายๆ นะคะ ให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำไปเลยค่ะ มาค่ะ ทีนี้ทุกผู้ทุกคนเอาจานเข้ามาค่ะ ตักราดคนละตอนสองตอนไปค่ะ พี่น้อง แกงมัสมั่นไก่ค่ะ